สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับผมช่วยแนะนำตัวด้วยครับ
ครับผมผมนายธีรเมธสุขเกษมครับชื่อเล่นชื่อนันครับผมแล้วก็อายุ ยี่สิบสี่ ปีครับ
ครับผมอ่าเป็นลูกหลานชาวตระกูลสุขเกษมจังหวัด
จังหวัดเชียงรายครับ
ครับอยู่อำเภออะไรครับ
อำเภอเมืองครับผม
ครับผม อ่ารู้สึกไงบ้างกับชมรมลูกหลานชาวตระกูลสุขเกษมครับ
รู้สึกดีใจครับที่มีชมรมนี้เกิดขึ้นมาในประเทศไทยของเรา แล้วก็ดีใจที่มีชาวสุขเกษมทั่วประเทศไทยเลย แล้วก็สามารถอยู่ร่วมกันและสามัคคีกันได้ครับ
ครับผม ก็แอดมินก็ดีใจเหมือนกันนะครับที่ได้เจอน้องนันนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ได้เจอหลังจากที่รู้จักกันมาสิบปีนะครับ
ครับผม ยินดีครับผม
ครับผมแล้วเราก็มาเจอในวันตรุษจีนนะครับอยากจะให้น้องนันนะครับช่วย อวยพรตรุษจีนนะครับให้เราหน่อยครับ
ครับผม ก็ตรุษจีนนี้ก็ซินเจยุอีชินิหัวชัยนะครับรวยปังๆครับผม
ครับผม โอเคยังไงก็ขอให้ พรนี้กลับไปหาน้องนันเช่นกันนะครับโอกาสหน้าขอให้เราได้มาเจอกันอีกนะครับไงก็ขอให้มีสุขภาพดีๆแข็งแรงรวยๆๆครับ
ครับผม ครับผมเช่นกันครับ
โอเคสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
สวัสดีครับผม